เรียบร้อยพี่น้องเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ทั้งสองเลยครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชม ครับวันนี้ก็ พาพี่น้องมาไต่ป่าหน้าปังพี่น้อง เพื่อว่าจะหมันนะพี่น้องนะก็ มาลุ้นด้วยกันครับผมว่า ไต่ป่าหน้าปังครับผมครั้งแรกจะหมานบ่ ครับมีเวลาครับผมบ่ได้ไปทำกันทำงานก็ ลงทงหากินพี่น้องไปครับไปลุ้นกันครับผม เอาครับพี่น้อง มองนี่ก็เป็นมอง เพิ่นปั้นไว้พี่น้อง ปั้นไว้ หลังจากที่เพิ่นเกี่ยวเข่าหน้าปังออกแล้วครับ มาลุ้นน้ำกันครับผมได้เขียดก็เอาเขียดเด้อพี่น้อง พี่ปลาก็เอาปลาครับได้กบก็เอากบ เบิ่งว่าสิมานอันใดครับพี่น้องเด้อ คอพี่ครับปลาคอใหญ่คอใหญ่ พี่น้องปลาคอใหญ่พี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ เรียบร้อยพี่น้องเฮ้ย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  จังเลยพี่น้อง อืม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  โอ้มานแล้วพี่น้องมันนี่มานแล้วครับ พี่น้อง โอ้ตัวบ่น้อยบ่ใหญ่ครับผม แก้ว ตัวแรกแหกมันพี่น้อง เบิ่งว่าสิมีอีกบ่ครับ โอ้ ปูก็มีพี่น้อง นั่น บ่อยากเอา <laughs> ย้อนว่ามันสิ ทั้งถุงขาด บ่งั้นผมเห็นปลาติ่งอยู่นี่อยู่ หมองนี้คือน้ำขุ่นเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเด้อเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าพ่อปลาจังสีไทยพี่น้องได้เห็นนะครับเด้อ ว่าสิตัวใหญ่ตัวน้อยครับผม เอาเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ต่อเนื่องเลยพี่น้อง บ่ได้ตัดพี่น้อง ต่อเนื่องเลยครับผม เมื่อกี้สองตัวครับผม เมื่อกี้สองตัวเลย โอ้ยอยู่น้ำกันเลยพี่น้อง สองตัวอยู่น้ำกันเลยครับผม ถ้าเบิ้งนะครับแบบว่าว่าตัดต่อเลยครับนี่ สองตัวอยู่น้ำกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ทั้งสองเลยครับ เอ้ยเอ้ยตัวน้อยตัวใหญ่ครับผม หืมหืมหืม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห คือทรงสิจับยากเถอะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืม นี่ตัวน้อยก่อนพี่น้อง อืมปนแสบเด้อครับตัวรุ่นนี้บ่ตัวน้อยเด้อครับ ตัวนี้ว่าแม่นสิซ้ำตัวแรกติดว่าจังได๋ เดี๋ยวเบิ่งกัน ส่งจับยากเด้อ บ่ซ้ำตัวแรกดอกพี่น้อง นี่นี่ อืมซ้ำๆกันกับตัวเมื่อกี้ ตัวที่สองที่สาม นี่อีกบ่ นึกว่าสิตัวใหญ่ก็กัน เอา เดี๋ยวสิตัดคลิปกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี่พ่อไปอีกครับจังสิถ่ายใหม่ได้อครับเนาะ ปลายังพี่น้องปลาเข็งเกี่ย ปลาเข็งอีดีพี่น้องปลาเข็งครับปลาเข็ง เอา เก็บแต้มครับเก็บแต้ม ตึมกัน ปิง อึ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  <laughs> นี่พี่น้องตัวปลาเข็ง <laughs> ปิงครับปิง เอาพี่น้อง เห็นอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งครับผม ตัวปนอิ่มนี่พี่น้อง ตัวปนอิ่มครับผมบ่ถือว่าตัวใหญ่ เก็บแต้มครับผมเก็บแต้ม เก็บแต้มครับเก็บแต้ม นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่นี่อยู่ใต้อัน เห็นบ่พี่น้องนี่ละ เพิ่นว่าสิแอบอยู่ใต้ฟาง เสียดซุ่มครับผม เสียดซุ่ม นี่ อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด อย่าโดดโอ้ตัวไข่เลยพี่น้อง อืมเอ้าซ้ำกันกับตัวที่สองที่สามนี่ครับ อ๋อหมานแล้วพี่น้องหมานแล้วครับนี่ครับหมานแล้วครับวันนี้วันนี้หมานแล้ว พี่น้องตัวนึงครับตัวนึง น้ำขุ่นนี่พี่น้อง แถวนี้น้ำขุ่นครับผม ดีอยู่ที่เห็น เกือบเป็นบ่เห็นครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นละเห็นละ อืม อืม จับยากนะเธอนี่ คันเป็นแบบนี้มันก็มันล่ะพี่น้องเอ้ย นี่โอ้พี่น้อง โอ้ซ้ำกันอีกแล้วพี่น้อง ปลาเมียเดียวกันบ่คอกเดียวกันบ่ เดี๋ยวอีพี่น้องอีปู มันต้องเอาถังมาใส่พี่น้อง ตัวผูครับผม ต้องเอาถังมาใส่ครับจังสิได้ ยามนั้นทางถุงขาด ส่วนแล้วอีปูก็ หลายอยู่ครับ ซ้ำสิเก็บ ซ้ำสิเอาไปกินครับผมกับปู ช่วง เพิ่นเกี่ยวเข่าออกพี่น้อง เกี่ยวเข่าออกแล้วก็ปั้น กับปูก็พอได้กินอยู่ครับพอได้เก็บอยู่ สำหรับพี่น้องท่านใด อยากมาหาอยู่หากินครับผม อยู่แถว นาปังครับผม น้ำหน่อยจังคอยพ่อได้จับได้พี่น้อง มองได้น้ำหลายนี่คุณมันเหลียวบ่สอด พี่น้อง ปลาตัวรุ่นเดียวกันเลยครับ อันที่ตัว เมื่อกี้คุบบ่ได้กะ กะรุ่นนี้เลยพี่น้อง ปลาแม่เดียวกันครับคอกเดียวกัน ตัวไข่อยู่พี่น้อง อืม เรียบร้อย เป็นได เป็นไดยางวนไปวนมาเฮ้ยเฮ้ย หืมมันซ้ำตัวแรกดิพี่น้อง ยางวนไปวนมาครับ <laughs> เกือบมันบ่ขึ้นมา เตรียมถุงกัน อือ โอ้ตัวงามอยู่พี่น้อง ตัวงามครับผม มัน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 นี่มันครับ มันน้ำคุณครับผม น้ำคุณ อ่ะ เขาเหลียวแปลงสีมันมันยังมืดอยู่พี่น้อง มันยังน้ำคุณอยู่ เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็ย่างลงมาหน้าลุงจอยพี่น้อง เขียดจะหน้าหลายฟังเสียง กับตามที่แย่งเบิ้งก็ คันแม่นได้จับกับพ่อที่ได้จับอยู่หรอครับ มีหอยมีปูเขียดจะหน้า แต่ว่าปลานี่ก็คาดว่าสิหลายอยู่ครับแต่ว่าน้ำมันมันเฟี้ยงหลายไหมพี่น้องเฟี้ยงมันอยู่กับน้ำ พูดแล้วเพิ่นต้องรอเพิ่นปั่นครับผมเพิ่นปั่นคือจังหน้าเมื่อกี้ ครับ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ถือว่าหมันครับพี่น้องวันนี้ครับ <laughs> ปล่อยปล่อยปลาตัวนึงก็กับว่าเป็นยังครับถือว่าหมันอยู่ ก็นี่ก็สิไปเก็บปูขึ้นไปครับให้ให้น้องครับผมเขาอยากเขา บ้านเขา อยู่ในเขตเมืองเนี่ยครับผม อยากปูก็สิเก็บปูไปให้ น้องสาวครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ครับผม เพราะว่าการหาอยู่หากินพี่น้องการหาอยู่หากินนี่แหละการไต่ป่านาปรังพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปหอดไข่พี่น้อง <laughs> โอ้ปลาตัวนี้มันถือกันรถปั่นครับ ไข่ โอ้ ตัวแรกแหกมันพี่น้อง สองสี่หกเจ็ดเอ้ย ปลาคอเจ็ดตัวครับผม ปลาเข็งสองตัว โอ้ถือว่ามันนี่พี่น้อง โอ้ มันมันมัน